คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรสุประแสง พี่มิ้ง Comtoday นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 นะครับ ก็เข้าเดือนที่ 10 ของปีนะครับ เร็วจริงๆนะครับ แล้วในเดือน 10 หรือเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ จริงๆก็ถึงแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่ techhub.in.th กับ Webcomma จะเริ่มมีการทำกิจกรรมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการ on tour โดยครั้งนี้นะครับเราจะมีงานขึ้นที่ Fortune Town ตรง MRT พระราม 9 นะฮะหรือที่เรารู้จักกันชื่อว่า IT Mall นั่นเองนะครับ โดยงานนี้ทาง Tech Hub และ Comma จะไปร่วมจอยกันและใช้ชื่อ Key Concept ว่า Comtech นะครับ โดยเน้นในเรื่องของการนำคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Buyer Guide เรื่องของอาชีพในอนาคตหรืออาชีพเทรนด์ที่เป็นอาชีพใหม่ๆ ในยุคนี้เนี่ยไปนำเสนอให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันที่ Fortune Town นะครับ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่ไปจอยก็สามารถที่จะร่วมสนุกเล่นเกมรับของรางวัลที่ระลึกนะครับ นอกจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 1-9 ซึ่งเป็นงานเดียวกันนี่แหละ ในแต่ละช็อปแต่ละร้านที่อยู่ภายใน Fortune Town เขาก็จะมีการทำโปรโมชั่น ยังไงก็แวะไปติดตามกันได้นะครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องได้ไปต่อขยายเวลา Windows 10 Microsoft ให้ใช้ได้อีก 3 ปีนะครับ ช่วงนี้เชื่อว่าก็คงจะได้ยินข่าวคราวเรื่องการต่ออายุของอันนั้นอันนี้อันนู้นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ Microsoft ก็มีการประกาศออกมาว่าแม้วันนี้นะครับ Microsoft จะปล่อยแพทใหญ่อย่าง Windows 11 2022 ออกมา แต่ก็ไม่ได้มีแผนที่จะล้มเลิกการสนับสนุน Windows 10 หรือ Windows 10 ในเร็ววันครับ โดย Microsoft นะครับจะยังคงสนับสนุน Windows 10 ต่อไปจนถึงเดือนตุลาคม 2025 และในการอัปเดต Windows 11 นั้นนะครับ การอัปเดตได้เพิ่มคุณสมบัติด้านความปลอดภัย ประสิทธิภาพการทำงานการช่วยการเข้าถึงและฟีเจอร์ในการเล่นเกมแบบใหม่ รวมถึงคุณลักษณะใหม่ๆ อีกมากมาย เช่น widget ฟีเจอร์ใหม่ของ Microsoft Teams นะครับ เครื่องมือ Snap Layout การเข้าถึงการเล่นเกม และก็ระบบ Android ได้มากขึ้น ในส่วนของ Snap Layout นะครับจะจัดเรียงหน้าต่างที่เปิดให้ไว้เป็นระเบียบ และทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลาย เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเมื่อดาวน์โหลดแอปบน Windows 11 เครื่องมือใหม่นี้จะมีการบล็อกแอปไฟล์สคริปต์และอื่นๆที่ระบบคิดว่า <coughs> อาจจะเป็นอันตรายต่อเครื่อง ซึ่งเครื่องมือนะครับจะคาดการณ์ความปลอดภัยของแอปได้แบบเรียลไทม์ คุณลักษณะนี้นะครับสร้างขึ้นจาก AI เดียวกับที่ใช้ใน Windows Defender Application Control ที่มีไว้สำหรับใช้ในทางธุรกิจ นั่นแปลว่านะครับมันจะมีความปลอดภัยมากๆเพิ่มขึ้นในการใช้งานนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Microsoft Defender Smart Screen อันนี้จะสามารถแจ้งเตือนผู้ใช้ได้ว่าหากผู้ใช้ป้อนข้อมูลบัญชี Microsoft กับแอปที่เป็นอันตราย หรือว่าเว็บไซต์ที่ถูกแฮ็กซึ่งน่าจะลิงก์ข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft ที่ได้แบ็คลิสต์เว็บอันตรายเอาไว้ มันก็จะมีการส่งแจ้งเตือนมาที่ผู้ใช้เลยครับ ในส่วนของ Microsoft Teams นะครับ พวก เขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาหลากหลายทีเดียวนะครับ อย่างเช่น Windows Studio Effect อันนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโทรด้วยเสียงและวิดีโอคอล โดย Windows Studio นี้นะครับจะใช้ Voice Focus เพื่อกรองเสียงรบกวนพื้นหลังให้เราด้วยนะครับ มีเครื่องมือเบลอพื้นหลัง แล้วก็แสดงการโฟกัสที่ดวงตาเพื่อทำให้ดูเหมือนเรามองที่กล้องตลอดเวลา สุดท้ายนะครับฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกม Microsoft ก็มีการเพิ่มคุณลักษณะใหม่ที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้น รวมทั้งยังสามารถใช้ Auto HDR และ Variable Refresh และเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลเกมได้ง่ายนะครับ หน้าโฮมเพจของ Browser Edge จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันเกมทัวร์นาเมนต์รางวัลออกใหม่เกม Xbox เกม Place อะไรที่เราเพิ่งเล่น และอื่นๆอีกมากมายนะอีกมากมายซึ่งหากไม่ชอบนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้เองในภายหลัง และสุดท้ายนะครับในส่วนของ Android Microsoft บอกว่าจะมีการอัปเดตและเพิ่มจำนวนแอปและเกม Android ที่สามารถเล่นได้บน Amazon App Store เป็น 200,000 รายการ จากที่เห็นการอัปเดตทั้งหมดนี้นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากของ Windows 11 มีเยอะเลยนะครับ แต่หากใครยังไม่พร้อมเขาเรียกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน และกลัวบั๊กหรือเครื่องมือที่ยังไม่รองรับนะครับ เพราะหลายหลายครั้งเวลาอัปเดตเวอร์ชันปุ๊บก็ยังมีบั๊กอยู่บางส่วน ถ้าใครยังบอกว่าเอ้ยไม่เอาอ่ะ ฉันยังอยากอยู่ที่ Windows 10 หรือ Windows 10 ก็ยังสามารถใช้ Windows 10 กับ 10 ยาวๆ ไปจนถึงปี 2025 นะครับ ก็อีกกี่ปีล่ะ ปีนี้ 2022 ก็อีกเกือบ 3 ปีเนาะ2 ปีกว่าๆก็ได้ เพราะตอนนี้มันเข้าเดือน 10 แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีเวลาในการที่จะให้ Windows 11 เนี่ยเขาพิสูจน์ตัวเองไปสักพักหนึ่งนะครับ หรือ ถ้าเรายังคิดว่าประหยัดตังค์ไปก่อนช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบริษัทยังไม่อยากซื้อก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ รอให้ทุกอย่างพร้อมถึงปี 2025 ก็มาตัดสินใจซื้อณช่วงเวลานั้น ซึ่งพี่มิ้งเชื่อว่า พอถึงช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ Microsoft เองก็คงจะมีการทำแคมเปญโปรโมชั่นออกมาเยอะทีเดียวนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรที่ Microsoft จะปล่อยหมัดเด็ดตัวอัปเดตของ Windows 11 ออกมาที่น่าสนใจออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เริ่มต้นกับข่าวคราวของการต่ออายุของ Windows 10 ออกไปก็ซึ่งพี่มิ้งเชื่อว่านะครับว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายๆคนแล้วก็บริษัทอีกหลายๆบริษัทที่ต้องการเซฟเงินในช่วงเวลาแบบนี้ก่อนได้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวถัดไปครับเป็น ข่าวที่พูดถึงอยากใช้ต้องเสียเงินฟีเจอร์ใหม่ของ Creator Music ใส่เพลงติดลิขสิทธิ์ในคลิปได้นะครับ เปิดทางเลือกใหม่ให้เหล่า Creator สามารถเพิ่มเพลงที่มีลิขสิทธิ์ลงในวิดีโอของตัวเองได้แต่ต้องเสียเงินให้กับระบบพูดง่ายว่าก็ไม่ได้ฟรีเพียงแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาไปจ่ายเงินข้างนอกจ่ายที่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ ปัญหาของ Creator ที่ผลิตวิดีโอออกมาก็คือเพลงที่นำมาใช้มักจะไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าติดลิขสิทธิ์นั่นเอง เมื่อถูกรายงาน หรือระบบตรวจจับได้วิดีโอดังกล่าวจะถูกดูดเสียงในทันทีหรือขั้นร้ายแรงอาจถูกลบวิดีโอและก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับ YouTube จึงแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยการสร้างฟีเจอร์ Creator Music จะอยู่ใน YouTube Studio ที่มีฟังก์ชันค้นหาเพลงฟังตัวอย่างและดาวน์โหลดเพลงได้แบบครบจบในอันเดียว ฟีเจอร์ Creator Music นะครับจะมี 2 ตัวเลือกให้เลือกใช้ก็คือซื้อแพ็กเกจแบบเสียเงินในระบบเพื่อเข้าถึงเพลงได้ง่ายขึ้นหรือว่าเป็นแบบแบ่งรายได้คือแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้จากวิดีโอให้ศิลปินหรือเจ้าของเพลงทาง YouTube นะครับจะเริ่มเปิดฟีเจอร์นี้ให้ใช้กันในสหรัฐอเมริกาก่อนเป็นประเทศแรกและตอนนี้อยู่ในขั้นของการทดสอบระบบก่อนจะขยายพื้นที่เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในปีหน้าคือ 2023 นะครับ หมายที่ข่าว Windows 11 อีกนิดนึงนะครับ Windows 11 อัปเดตบนชิป Intel โดนบล็อก เหตุเพราะว่า Driver นะครับ ตอนนี้ Microsoft กำลังบล็อกไม่ให้อัปเดต Windows 11 22H2 กับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ชิป Intel ในบางระบบ เพราะว่ามันมีบั๊กเกี่ยวกับ driver เสียงนะฮะ ซึ่งจะทำให้เกิดจอฟ้าหรือว่า Blue Screen นั่นเองนะครับ โดย Intel และ Microsoft ตรวจพบปัญหาความเข้ากันไม่ได้ของ Windows 11 กับ driver บางรุ่นสำหรับ Intel นะฮะ Smart Sound Technology บนชิป Intel Gen 11 Intel SST เป็นระบบเสียงแบบ Integrate ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้จัดการกับระบบเสียงเสียงพูด และก็การโต้ตอบเสียงพูดอื่นๆ ซึ่งจะใช้ชิป Intel Core และ Atom นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะครับ Microsoft ไม่แนะนำให้ผู้ใช้อัปเกรด Windows 11 22H2 ผ่านเครื่องมือของ Media Creator 2 หรือปุ่มอัปเดตบน Windows จนกว่าบั๊กจะได้รับการแก้ไขและถูกลบออกไปนะครับ บางคนอาจจะงงว่า Microsoft ได้ทำการบล็อก แต่ทำไมยังเตือนว่าให้ห้ามกดอัปเดต อันนี้พี่มิงเดาว่าอาจจะมีการหลุดอัปเดตมาก่อนที่ Microsoft จะทำการบล็อกหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับ หากเห็นการอัปเดต Windows 11 22H2 ก็อย่าเพิ่งรีบอัปเดตด่วนตัดสินใจแบบนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Microsoft เสริมว่าลูกค้า Windows 11 ที่ได้รับผลกระทบบางรายอาจสามารถแก้ปัญหานี้ได้ โดยตรวจสอบ โดยตรวจให้ ตรวจสอบว่า Intel เนี่ยมี driver ที่อัปเดตสำหรับระบบของตนเองออกมาแล้วหรือยังนะครับ นอกจากนี้นะครับยังพบรายงานอีกว่าการอัปเดต Windows 11 ตัวนี้นะครับยังส่งผลกระทบต่อเครื่องที่ใช้ NVIDIA G Group นะ GPUS โดยผู้ใช้รายงานว่าพบการกระตุกและความล่าช้าอย่างมากขณะเล่นเกมเนื่องจากการใช้งาน CPU ลดลงอย่างมาก ซึ่ง NVIDIA ได้รับทราบปัญหาดังกล่าวและกำลังทยอยอัปเดตใน GeForce Experience ให้กับทุกคนแล้วนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
พลัง AI เปลี่ยนการ์ตูนเป็นคนจริงในเวอร์ชัน AI Dark Side สำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนครอบครัว ซิมสันนะครอบครัวซิมสัน เราอาจจะมีภาพความทรงจำที่สนุกอบอุ่นและก็ตลกขบขัน แต่พอเห็นภาพในชีวิตจริงนะครับ บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดไปเลย ด้วยเครื่องมืออย่าง DALL-E Mini นะ M Joyce นะแล้วก็ Stable Diffusion ที่ให้เราสามารถป้อนวลีสั้นๆลงไปในข้อความ จากนั้นนะครับ AI จะจินตนาการและวาดภาพออกมาให้เรา ทำให้เราสามารถเห็นความจริงบางอย่าง บัญชี TikTok บัญชีหนึ่งที่ชื่อว่า darkside.ai เขาได้รวบรวมภาพที่สร้างโดย AI Darkside ต่างๆ ตาม keyword ที่เขาใส่ลงไป เช่น หน้าตาของครอบครัวซิมสันในชีวิตจริง ซึ่งเปลี่ยนจากการ์ตูนออกมาเป็นภาพคนจริงๆ โดยฮอเมอร์จากพ่อที่ดูใจดีเปลี่ยนเป็นคนที่เคร่งขรึมและน่าเกรงขาม ซึ่งตรงนั้นนะครับก็ทำให้ความทรงจำวัยเด็กสั่นคลอนกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับ darkside.ai เขายังได้ให้ key กับ AI หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเห็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเลยนะฮะ อย่างเช่น หากนักธุรกิจพันล้านเป็นคนไร้บ้าน เขาจะมีสภาพเป็นอย่างไร หรือเปลี่ยนการ์ตูนนารูโตะให้กลายเป็นคนจริง ๆ นารูโตะหน้าตาดีกว่าซาสึเกะนะเขาบอกว่าอย่างนั้น หากใครอยากลองดูว่ารูปแบบของ darkside.ai เป็นยังไงก็ลองเข้าไป search รูปนี้ดูนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บ techhub.in.th ก็ได้นะครับ มีข่าวนี้ให้ดูภาพกันเห็นจะๆเลย มาที่ข่าวถัดไปครับ เริ่มแล้วพิซซ่าฮัทในแคนาดาใช้หุ่นยนต์ส่งพิซซ่าเสิร์ฟแทนคน ย้อนกลับไปในปี 2538 นะครับพิซซ่าฮัทเป็นบริษัทพิซซ่าแห่งแรกที่ยัดชีสเข้าในขอบของพิซซ่าเพื่อทำให้มันดูน่ากินยิ่งขึ้น และจากนั้น 6 ปีต่อมานะครับ ก็เป็นบริษัทพิซซ่าแห่งแรกเหมือนกันที่ส่งพิซซ่าไปยังอวกาศในปี 2544 ล่าสุดนะครับ พิซซ่าฮัทก็กำลังจะเริ่มเป็นบริษัทแรกอีกแล้วกับการริเริ่มนวัตกรรมใหม่ โดยนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ส่งพิซซ่าให้กับลูกค้าในระยะไม่เกิน 2 กิโลเมตรจากร้านที่ทดลองให้บริการ โดยหวังว่าจะสร้างการรับรู้ของผู้บริโภคต่อแบรนด์ และเสริมชื่อเสียงในฐานะผู้เชี่ยวชาญในการจัดส่งพิซซ่าให้มากขึ้น การทดสอบในแคนาดานะครับเป็นการทดสอบครั้งแรกของโลกสำหรับพิซซ่าฮัทซึ่งเป็นบริษัทพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยปัจจุบันนะครับมีสาขามากกว่า 18,000 แห่งในกว่า 100 ประเทศ แต่นี่ไม่ถือเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ เพราะว่าคู่แข่งอย่างโดมิโนพิซซ่าก็ได้ทดสอบการใช้หุ่นยนต์ส่งพิซซ่าไปตั้งแต่ปี 2564 แล้ว ถ้าการทดสอบประสบความสำเร็จ คิดว่าประเทศไทยพิซซ่าฮัทของประเทศไทยก็คงจะมีหุ่นยนต์มาเดิน แต่ก็กังวลเหมือนกันว่าจะตกถนนตกท่อไหมนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ต่อสายตรงนะครับตำรวจญี่ปุ่นจัดให้ส่งวิดีโอแจ้งเหตุร้ายง่ายขึ้น แจ้งเหตุร้ายได้ง่ายขึ้นนะครับตำรวจญี่ปุ่นเปิดระบบให้ส่งวิดีโอแบบเรียลไทม์รายงานเหตุฉุกเฉิน เกิดเหตุฉุกเฉิน เหตุด่วนร้ายโทรสายตรงอาจจะไม่เพียงพอและในยุคนี้นะครับ ล่าสุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่พัฒนาด้านการแจ้งเหตุฉุกเฉินจากประชาชนได้สะดวกและง่ายขึ้น โดยผู้ที่แจ้งนะครับ สามารถสตรีมวิดีโอจากโทรศัพท์ส่งไปยังเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและลงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วกว่าเดิมและจะเริ่มใช้ระบบนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป วิธีการทำงานคือมีการโทรศัพท์ต่อสายตรงแจ้งปัญหานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะรับฟังและพิจารณาว่าจำเป็นต้องขอดูข้อมูลเพิ่มเติมจากวิดีโอหรือไม่โดยจะส่งลิงก์ทาง SMS ไปยังสมาร์ทโฟนของเจ้าของเครื่องหรือคนแจ้งเพื่อตั้งค่าการเชื่อมต่อขณะ stream นะครับคนแจ้งจะยังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้อยู่เพื่อฟังคำแนะนำเพิ่มเติมเหมือนกับว่าถ้าสมมติระหว่างที่เจ้าหน้าที่ยังเดินทางไปไม่ถึงก็ให้คำแนะนำในการที่จะดูแลป้องกันหรือช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ นอกจากนี้นะครับการ stream แบบเรียลไทม์ยังสามารถอัปโหลดรูปภาพและวิดีโอที่บันทึกไว้ผ่านระบบได้อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ใครสนใจก็ลองไป search ใน YouTube ดูก็ได้นะครับว่า ระบบเรียลไทม์ของตำรวจญี่ปุ่นนะลอง search คำนี้วิธีการทำแบบนี้นะครับเคยถูกใช้ในจังหวัดเคียว เอียวโกะนะฮะมาตั้งแต่ปี 2020 และหลังจากนั้นนะครับก็มีการส่งวิดีโอประมาณ 500 คลิปเพื่อเอาไว้ใช้ติดตามอาชญากรที่หลบหนีจนถูกจับกุมได้ในที่สุดนะครับ เข้มขึ้นนะครับ TikTok จับตานักการเมืองใช้ AI สแกนเนื้อหาลวง TikTok ไม่ไว้ใจนักการเมือง ล่าสุดนะครับมีการใช้ AI สแกนเนื้อหาลวงอดหารายได้จากแพลตฟอร์มนะครับ นักการเมืองและพรรคการเมืองจะถูกห้ามไม่ให้ระดมทุนหรือรับเงินจากผู้ใช้งานผ่านฟีเจอร์บนแอปได้อีกต่อไป เนื่องจากแพลตฟอร์มกลัวว่าข้อมูลใดๆที่เกิดจากกลุ่มที่เล่นการเมืองอาจจะเป็นข้อมูลเท็จหรือมีเนื้อหาที่แบ่งขั้วมากเกินไปจนทำให้ผู้ใช้งานอื่นๆเกิดความสับสนและเข้าใจผิดนะครับ นอกจากนี้นะครับ TikTok ยังห้ามไม่ให้หารายได้หรือเสียเงินบนแพลตฟอร์มทั้งการขายสินค้ารับของขวัญยิงโฆษณาหรือโปรโมทเนื้อหาต่างๆและจะไม่สามารถรับเงินใดๆผ่านแพลตฟอร์มได้เลย เช่นเดียวกับการเสนอคลิปประเภทข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่เป็นอันตรายกับคนอื่นหรือสัตว์อีกด้วยนะครับ โดยระบบจะใช้ AI ของตัว TikTok สแกนตรวจจับเนื้อหาแบบละเอียดยิบนะฮะตัวอย่างเช่นคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามความรุนแรงการใช้คำที่ไม่เหมาะสม AI ก็จะทำงานทันทีและส่งคำเตือนไปยังเจ้าของคลิปให้ได้รับรู้นะครับ TikTok เผยว่าวิธีการนะครับจะช่วยวิธีการดังกล่าวจะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับแพลตฟอร์มของตัวเองมากขึ้น และส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนที่ใช้งานอยู่ ในการเสพเนื้อหาที่มีประโยชน์และสะดวกมากที่สุดนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
พบกับแอปเลียนแบบ Dynamic Island ใช้ได้บน Android นะครับ Dynamic Island ฟีเจอร์ยอดนิยมจาก iPhone 14 Pro ล่าสุดนะครับ มีคนพัฒนาแอปเลียนแบบเปิดให้โหลดใช้งานในฝั่งเครื่อง Android แล้ว ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดเฉพาะของ iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max อย่าง Dynamic Island ที่สามารถเปลี่ยนให้กล้องหน้าหรือรอยบากกลายเป็น UI แบบใหม่ ที่ปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามการใช้งาน แต่แน่นอนนะครับว่าฟีเจอร์นี้ก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการของการใช้ iPhone นับตั้งแต่ที่ Apple เปิดตัว iPhone 14 Series มาเลยทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็พบว่า Dynamic Island ล่าสุดเนี่ยมีให้ใช้ในฝั่ง Android แล้ว โดยมาเป็นแอปเสริมเลียนแบบการใช้ Dynamic Spot หรือชื่อเต็มๆว่า Dynamic Island Dynamic Spot พัฒนาโดยบริษัท Jawormo นะฮะเจ้าของผลงานแอปแจ้งเตือน Notification สารพัดรูปแบบนั่นเองนะครับ ตัวแอปจะมีความคล้ายกับ Dynamic Island มาก แต่การใช้งานจะยุ่งยากกว่า เพราะว่าต้องมีการติดตั้งแอปที่จะให้แสดงผลกับขอสิทธิ์การเข้าถึงการแจ้งเตือนต่างๆ อยู่ไม่น้อย อีกทั้งตัวแอปก็ยังอยู่ในช่วงการทดสอบใช้งาน หากสนใจนะครับก็ลองโหลดมาเล่นกันได้ใน Play Store นั่นเองนะครับ ทดสอบความอดทนของ Apple Watch Ultra เขาบอกว่าใช้ค้อนทุบแต่โต๊ะยุบก่อน สมกับที่เน้นสายลุยจริงๆนะครับ พบยูทูบเบอร์ คนดังนำตัว Smart Watch ของ Apple Watch นะที่เป็น Watch Ultra Smart Watch Series ล่าสุดจาก Apple เนี่ยจับมาทดสอบความทนทานแบบถึงใจทั้งโยนจากที่สูง ใส่เขย่าในดงตะปู และสุดท้ายเอาค้อนทุบเลยฮะ ย้อนกลับไปตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone 14 Series หนึ่งในอุปกรณ์ใหม่ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ Apple Watch Ultra Smart Watch สายลุย มาพร้อมด้วยตัวเรือนแบบไทเทเนียม การันตีความทนทานและเซ็นเซอร์ตรวจจับที่มีความแม่นยำสูงเป็นพิเศษนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความทนทานนะครับ TechRush อีกหนึ่งช่องของ YouTube ที่เน้นทดสอบอุปกรณ์แบบโหดๆก็เลยลองนำเอา Apple Watch Ultra เนี่ยมาทดสอบความทนทานให้เห็นกันแบบจะเริ่มจาก drop test โยนจากที่สูงนะครับตัวเครื่องไม่เป็นไรแต่มีรอยนิดๆใส่โหลพลาสติกที่เต็มไปด้วยตะปูและเขย่าแรงๆๆๆๆๆตัวเครื่องก็ยังไม่เป็นไรแต่เริ่มมีรอยนิดๆตรงบริเวณเซ็นเซอร์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับ ต่อไปเขาก็ลอง ทดสอบโดยการใช้ค้อนทุบไปมากกว่า 5 ครั้ง ตัวเครื่องยังไม่เป็นอะไรครับแต่โต๊ะที่วางรองมีรอยยุบไปก่อนแล้ว และสุดท้ายนะครับต้องทุบด้วยค้อนไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งตัวเครื่องถึงจะเกิดความเสียหายอย่างชัดเจนอ๋อไม่ใช่ว่าไม่เสีย <laughs> การทดสอบครั้งนี้นะครับพอให้เห็นว่า Apple Watch Ultra เนี่ยมีความคงทนจริงๆถือว่าเหมาะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะใครที่จะใส่ขึ้นเขาสายลุยป่าหรือผจญภัยเนี่ยก็น่าจะซื้อมาใช้ได้นะครับส่วนในไทยตอนนี้ก็รอวางการจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับคิดว่าอีกไม่นานก็คงได้เห็นกันนะครับเอาละครับฟังมาถึงตรงนี้เนื้อหาสาระประจำวันนี้พี่มิงก็นำข่าวสารต่างๆมาจากเว็บ techhub.in.th กับเว็บ commartthailand.com นะครับใครสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านหรือดูซ้ำเติมได้นะฮะซ้ำเดิมไม่ซ้ำเติมส่วนใครจะฟังรายการ Comtoday ย้อนหลังเข้าใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ Facebook ของ FM 98.5 นะฮะวิทยุราชมงคลก็จะมีการนำรีรันให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังไงก็ไปฟังกันนะครับเวลาของสัปดาห์นี้สำหรับพี่มิ้งหมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม